ให้คนได้มานั่งเล่นนั่งหยัง
เออครับเนี่ย
จัดไปแล้วมันไต่อึ้ง
แมนแมน
ตกแค่ละเว้ย
ตกแท้
สัก นอนไต่อึ้งที่นี่แล้วเจ้า
เออ
เจ้าครับ
เอาปะกุ้มบ่
แมนว่าพักยังครับเนี่ยพักยัง
แก้
ดีอ๋อ นะครับปกติคันน้ำเต็มเต็มเนี่ยมันสีสองฟังเนี่ยครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาที่เอาเอาห่วงยางมาสำหรับเซามันวะไอ้สักเจ้าเคยมายุ่นมา เอาห่วงยางมาให้เซา
ใส่ห่วงยางดอก
ดีร้อยดีเจ้า เออ
ร้อยเหรียญน้ำก้อนหินปัญหาไป
ครับ
ไหล
มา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 เข่ามาเข่ากล้องเข่าเฟียมด้วยว่าได้มาเที่ยวชมทัศนศึกษา มา มาจากบ้านหันมาดูงานเนาะผู้ซอยนั้นเนาะ มาดูงานมาดูงาน เออพอดีไปนะครับติดตามน้ำ นะครับอยู่ เขื่อนนวลขวาวเสร็จแล้วก็เลยมามาเที่ยวนะครับ
ซอยนั้นบูรณะ ไอ้ตู้เป็นของท่องเที่ยวมั้ง
พี่เฮ็ดไหม พี่ มาดูงานทัศนศึกษาเนี่ยเอา
อย่าหันมาพี่เด้อที่คือเปล่า
เออเออทัศนศึกษาเป็น เรียกว่า เอาลองดีว่าถ้ามาเที่ยวเนี่ยพามาเห็นเนี่ย อนาคตพาลูกพาหลานมาเที่ยวก็ได้เนี่ยเอา วันหยุดวันหยังครับแต่ว่าต้องมาช่วงมีน้ำ ครับต้องมาช่วงน้ำหลายๆนี่โขดหิน ข้างเทิงขึ้นไปจะเป็นเขื่อนไอ้ห้วยกุ้มครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเขต ตำบลโนนทองนะครับขึ้นไปข้างเทิงจะเป็นตำบลหนองพลงามคุณข้างเทิง นะครับ
มันถอกก็เถอะ
มาพามาเห็นก็บอกแล้วว่าชามาเที่ยว
ตรงแล้วมีน้ำเนาะ
เออ
เออ ฟานจะโดนแล้วแม่เนาะ
บ่เห็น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 ดอกบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น
มันกันแรกอยู่ส่วนแต่ว่าถอกขึ้นแล้ววันนี้มันต้องอากาศหนาวเขา
อธิบายดู
หนาว
พี่น้องเฮาที่เขายี่ซอดอยู่ตอนนี้มันที่เป็นยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโอ้เนาะเนาะ คันเฮารู้ข้อมูลชัดเจนว่าเพิ่นว่าเปิดแน่นอนแท้จะได้ขยับเขยื้อนเร็วกว่านี้เด้อเนี่ยนี่ก็ยินข่าวว่าเปิดเปิดซั่น
ไปต้นบักกุ้มบัก
โอ้ ไปไปเบิ่งไปไปเอามา กลับบ้านจังได้ปะไอ้สักไป ของฝากไปของฝากของฝาก ไป
น้อง
ไปไปไปโอกาสโอกาสที่บ่ได้มาแล้วมันที่มันที่มายากครับไปไปของฝากบ้านเฮาไปเนี่ย
เสน้ำกันเดียว
โอ้ย
เนี่ยเอาน้ำเดี๋ยวไปอ่ะ
เนี่ย โอ้ย นี่บรรยากาศ บอกเอาแหมานำไอ้สักเจ้าพยาบาลแหเคลื่อนนนขวาวเอาปลา
ตาวัดน้ำมันเนาะ
โอ้ บ่จะพาไปแวะเคลื่อนนนขวาวอยู่ เอา ปลาขาวซอยหลายอย่างเป็นหมู่เป็นหมู่เจ้าเนี่ยโอ้ย เนาะ ครับเบิ่งน้ำด้วยเอา นี่แหละน้ำที่เฮานำหาเนี่ยเอา เนี่ย
ขึ้นไปฮอดหลัง รถเขียนหวยกุ้มก็ยุดได้
เออ
ไปซ่องเมืองน้ำเขียนหวยกุ้มอยู่
เออครับ
ขึ้นไป
ครับ
พูดบ้านบ้านห้วยรับพุ่นผมไป เนี่ยขึ้นไปน่ะ เก็บเห็ดบ้านห้วยรับ
ครับ
ไปลงทางแดง บ้านห้วยรับ
ครับเออหัวหินลับหัวหินลับ
ครับห้วยรับ
ครับ
ไปลงทางแดง
เออ
แล้วบ้านเพิ่นก็ขึ้นมาปะทะกันเหมือนกัน บ่มาจอดนี่ละ
ย่างขึ้นไปเรียบเลย
อืม
ย่างขึ้นไปบัดนี้
โอ้โหที่บ่ไกลเติบเลยมันย่างขึ้นไปน่ะ
แม่นบ่ ย่างขึ้นช่องเขาไปเนี่ย
ครับนั่นขึ้นเขาไปเก็บเห็ดอ่ะ
โอ้ ไกลไกลไกล
ไปช่องมันห้วยคุ้มบ้านห้วยรับ
เด้
แล้วเขาก็มา
ทอดพุ่นเดียวน่ะ
เป็น
ตาม
ย่างทอดพุ่นเดียวน่ะ
ช่องเขาเป็นช่องเขา
ไปฮอดพุ่นแล้ว
ปืด
มาสันปูนไปเขาเก็บเห็ดไปเว้ากันไปม้วนกันไปเนาะ
โอ้ บักไกลเด้เนาะ
ครับเพื่อจะขึ้นฮอดพุ่นแล้ว
เออไกลไกลไกลครับ
เหงามันหลายโลแล้วมัน
เงาไม่ใกล้พุ่นอ่ะ
ครับไกลครับไกล
ขึ้นย่างขึ้นไปทั้งเรื่องยังขึ้นไปยังสูงขึ้นไปแล้ว
เขียนห้วยคุ้มมัน
เออ
ไปฮอดทางแดงแล้วก็ลงไป
นะก้อนหินน่ะใส่ยามไว้
บ้านห้วยรับ
ฮะโอ้เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเพิ่นบ่ว่าบ่เนี่ย
โอ้ยไผสิว่าอย่างเนาะ
แม่นบ่ขอเพิ่นก่อนจริงนะ อย่าว่าลูกหลานได้ลูกหลานขอเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเนี่ย อ่าเจ้าพ่อ นะครับเจ้าพ่อแก้งตาดไซนะครับ ที่ เออบนหาเสื้อครับนี่เบิ่งดูนี่ นะครับเกี้ยงเบิดเล่นไหนไหมดู กระบวนการธรรมชาตินะครับการกัดเซาะ นะครับ การกัดเซาะครับนี่ ลูกหลาน
ภูคาพุ่นเอาหินเจียพุ่นเด้อก็ แต่ว่าเท่านี้นะครับ
ธรรมชาติ
ในใบแล้วน้ำอ่ะ
เอาโก้ได้ไป
เอาไปเก็บเก็บเอาเอายังเอาแล้ว
เออ
พามาเยี่ยมชม
เยี่ยมชม
ครับขอ
คนเฒ่าเคยเห็นเที่ยวบ่คนเฒ่า
อ่า
เบิ่งแล้วมันน่ะ
โอ้ยบ่ไปวางเทิงบ่ก็เป็นตาเบิ่งหินน่ะ
ครับ
ย่างขึ้นไปย่างไป
<laughs> เราจะเป็นข่าวเลยครับเอาไป
คนคนเห็น
ครับช่วงนี้
โอ้ยเป็นงานต้นหวันน่ะ
โอ้ยบอกคน
ผักหวานหลายๆเด้อหาเบิ่งดีๆผักหวานไปหาของฝากไปบ้านเฮาจังน้อยเอาไปแกง
ว่าได้โป่งหรอกมุ้ยฝนน่ะ
ดี
บริหารทางกล้อง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แกงสิ
ครับ
บริหารในช่างกล้อง
ครับ เดี๋ยวไอ้จุดต่อไปที่ไปแวะ อ่าเขื่อนนนขวนะครับเด้อ
ครับเขา
ไปแวะแวะเขื่อนนนขวนะครับครับ ครับ
มาทาเดีย
ถ้าเดียวมันคุณนอกล่ะ
เด้
ต้องไป
นี่เขาแล่นอ้อมคุ้ม
นี่นะครับเด้อ
น้ำมะพร้าว
โอ้ขอบคุณมากเลยทีมงานนะครับ
เป็นครับมันจำได้อยู่นะ
บ้าน
น้ำมะพร้าวไปเรื่อยน่ะ
เด้
แต่เราอย่างกัน
พุ่นแล้วบ้านของแกบ้านนึงโตพุ่นแล้ว
อืม
จะ ลูกทีทางบ่
ฮะ
ตะวันตกใจ
อ๋อ รู้จักไปซอดออกไก่บ้านหนองแต้ครับ อยากไปชมบ่พาไปแลนเบิ้ง
แลนไปเส้นนั่นละอย่า
ไป พา
เออ
แลนไปเส้นเก่าเลย
เข้าใจเข้าใจที่พาไปเบิ้งไอ้สันเขื่อนสันเขื่อนล้วนขวาวแล้วก็ที่วิ่งวิ่งไอ้
พาผู้เฒ่า สามเจ็ดไหมครับ
เขาเรียกว่าคลองชลประทานฝั่งขวา
ครับ
มันจะไปบ้านหนองแต้ครับเด้อ
แก
ไปบ่
ไป
เนี่ยพวกเจ้านี่ไปเบิดต้นเนี่ย
เอากับพระผู้เฒ่าผู้แก่ไปเบิ่งเพิ่นเห็นเสีย
ที่พาไปเบิ้งทิวทิวผาคาเฟ่ไปบ่ รู้จักบ่ทิวผาคาเฟ่ พวกเจ้านี่บ่เคยได้ยินดิเป็นแหล่งท่องเที่ยว คาเฟ่อันดับหนึ่งของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ทิวผาคาเฟ่ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ยไปบ่
ไปพาไปไปเบิ่งน่ะบ่เฮาบ่ได้เนาะ
เออพาไปบ้านหนองแต้เนาะไปไว้สัก
น้ำมันบ่ได้เติมเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะได้เสียหน่อย
บ่ยากบ่ยาก
เสียหน่อยเสีย
ป้อมเติมให้
ท่านเอาสิ
เดียวอย่างนั้นนะ
ป้อมเติมให้
หิวข้าวก็เดี๋ยวไปกินก็กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะเฮากินง่ายๆนะ
เดี๋ยว
เออครับพากินง่ายๆ นะครับ
รอพี่
ฟ้าพ่อหลองฟ้าพ่ออื่นไปเบิ่ง
อืม <coughs>
เบิ่งมาเบิ่งอีกเที่ย
เอาสิ
ไปเฮ็ดนะ
เดี๋ยวไปเคลื่อนนู้นขอเสร็จแล้วก็จะพาไป ไปเที่ยวทิวผาคาเฟ่ แล้วก็ค่อยกลับบ้านเฮานะ โอเคครับตามตามสุดนี่ครับเดี๋ยวบ่ยากครับมีอย่างกินอย่างกันง่ายๆ เออกินง่ายๆเฮา
มีนี่มันไปได้หรอก
มันจะมีเหรอ
เฮ้ยเราวิ่งว่าเขา
อืม
เดี๋ยวไปบนเจ้าสาว
กิจกรรมก็คือทัศนศึกษา
เว้ยตักไอ้ มิงก็ขึ้นรถคันนี้
ครับ
ถูกแล้ว
บอกเราเดี๋ยวนี้บอกแล้วว่าที่ไปเที่ยวบอกท่านเด้อ
โอ้ยไง
ทัศนศึกษา
ช่องนั้น น่าจะ
ทัศนศึกษาเด้อครับเนี่ย
บางๆไปมาทุกคน
คือไม่
เออครับ
อ๋อ
ไม่ว่าไอ้สัตว์
เนี่ย โอ้ยสักเจ้า
ว่าเขา
เดี๋ยวเจ้าคุณหมอให้เด้อคุณหมอให้ว่าไปเหตุการณ์ยังงานเด้อเจ้า
มีทอนใน อันนั้นเขาก็มาอีกหมดเนาะ
โอ้ยมาให้กันยังละ
เด้โอ้รู้เรื่องนะโอ้ยสัก โอเคโอเคครอบครัวเข้าใจกันนะมากิจกรรมชุมชนเพื่อมวลชน
สนใจเราเฮ็ดงาน
เด้งานอย่างเดียวนะ โอเค
ทางเขียนจะมีตั้งกรรมการน้ำ
ครับ
ว่า
เพื่อเอาบัตรเจ้าเดียว
ไป
เอาไปนี้แล้ว
เอาตัวแทนพวกเขาไปเป็นปากเป็นเสียงเด้อ
กำนันวะปีนี้กับกำนัน
ผมเบิ่งไอ้กรรมการน้ำชุดนี้เนี่ยว่าเป็นปากเป็นเสียง
นั้นคือวันแท้เหรอ
ย่านไหล
จัดไหนไหนเนี่ยสมมติไม่ค่อยเอาหรอกเอาผู้เข้มแข็งจังไว้
แมนแมนแมน เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้เปลี่ยน
เอาผู้ซอยน่ะ
ตะกี้
เออ
แต่กำนันอัดนี่ดีนะน้ำน้ำน้ำให้ดี
โอ้ยโง่ปากซื้อหรอก
ครับ
โอ้ยน้ำดีเยอะ
ขี่หรอกมันน่ะ บ่บ่บ่
ไว้เรามัน
บ่มีหยังก็คอยบอกพี่น้องประชาชนเฮาตรงๆเขาจะได้เตรียมการทัน เว้นมาบอกจ้อๆจังสิเอา
ตำบลบ้านหัน
โอ้เฮ็ดหยังบ่ทันเลยเนี่ยเอา
ละ
เออ
ขนาดออดเพิ่นตั้งประธานน้ำเนี่ยมาประทันเขา
บางคน บางคนก็ว่าเปิดแท้เปิดแน่นอนเปิดแน่ท่านโทรโทรไปถามนั่นน่ะ
บ่ติดตามน้ำกัน
ท่านกรรมการน้ำน่ะมาเปิดแน่นอนท่านเสื้อผมท่านเอาเอา
บ่มา
อืม
โอ้ย
เขาสิปล่อยน้ำแบบใดไปได้ กำนันออดนี่ บ่อันนั้นติดตาม แต่ว่าคันเดือดร้อน ประตูน้ำไปอยู่เราไปอยู่ช่วงเรา
งานเยอะ
มีแฮงอ่ะ
ครับ
ช่วงเราเราติดตามให้ดีเวลาเขาเปิดน้ำ
ไปเปิดที่บ้านรหัสนี่เรามา ไปอ่อนโตออกมาพวกผมกันเนี่ย เดือดกัน
นี่คือว่านี่ขวดหมองไหนเนี่ย
นี่ละหวยแรง
ปากแห้งเด้อ
เออหมองนี้ละจุดนี้
ใกล้เคียงนี่ละ
นี่แหละหมองตัวปัญหาหมองใกล้
คือจั่งซี้
อืม
ปากแบงนี่ละเขา
ผมเสนอเลยว่า
เขาจะขุดลอก
ถ้ามีค่าน้ำใจเพิ่นจักหน้อยเนี่ยมันสิจบบ่สินะคันว่ามีติดปัญหาเรื่องหยังอ่ะ ฮะ
มันปัญหาคือตัวนี้มันระหว่าง
นั่นละ
ตำบล บ้านหันกับตำบลบ้านยางมัน
ใจนา
ติ
ใจนาเขาจะขุดลอกให้
อยู่คนละ
อ่า
จากถนนหนทางใหม่
เออ
ร้องมอง
เจ้าของเจ้าของที่บ่ยอม
เยอะบ่ได้หรอก
เป็นคันแท้ซื้อนะ
แคบหลาย
เออ
แบบเหนียงบ้านเฮาสมัย
วันนี้
นั่นล่ะเราจะมีค่าน้ำใจ
ตะกี้
ทางไม่ป้าไหลกับทางลง
ให้เจ้าของที่เพิ่นจักหน้อยบ่เสีย
เขาอยาก
บ่
ที่จบบ่สินะความหมายผมเป็นจังซี่นะ
เฮ็ดอย่างไร เดือดร้อนเขา
แต่แต่กี่แต่ก่อนแถวบ้านเฮาจกเขาบ่มีค่าน้ำใจ
เจ้าของ